สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องนายช่างอุบลคนเลี้ยงวัวครับ นี่มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าครับ เอาควายออกล่ามครับผม ควายน้อยนะครับ กับแม่ครับนี่ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ครับ ตัวนั้นตัวหนึ่งครับ ล่ามแปลงครับ ควายน้อยเดือนนิดๆ ครับ ครับ ตัวนั้นจะถึงปีแล้วครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้แม่ของตัวน้อยนี่ครับ ตัวนี้แม่สาวครับ หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วครับผม นี่เป็นนาข้างกันนะครับ พอดีเพิ่นให้มาล่ามนะครับ เพิ่นบ่มีควายมีงัวครับ ตัวนั้นเป็นแม่ของตัวผู้ครับ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม อากาศดีครับตอนเช้า มีลมจักหน่อยครับตัวนี้ ควายแม่สาวครับผม ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ทุกยอดไลค์ทุกยอดวิวคือกำลังใจครับในการเฮ็ดคลิปครับผม ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ